มาจ้า มื้อนี้เสนอเมนูตำหมี่ใส่มะกอกสุกแซ่บแซ่บจ้า เรามาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้า เริ่มแรกก็พริกแห้งจ้ะ สี่เม็ดลงไปเลย ตามด้วยพริกสดสองเม็ดจ้ะ ตามด้วยกระเทียมจ้า ตามด้วยน้ำตาลจักหน่อยเพื่อบ่ให้พริกกระเด็นนะจ๊ะ ตำใส่ถั่วฝักยาวไป ตำพอแตกก็พอจ้า ตามด้วยบักกอกสุกของเราจ้ะ สองลูกไปเลย ตามด้วยบักนาวจ้า บักกอกสุกอันนี้เอามาจากต่างจังหวัดนะจ้ะ ใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะ ตามด้วยน้ำปลาร้านัวๆต้มเองพร้อมเด้อจ้ะ น้ำตาลทรายขาวนิดหน่อยจ้ะ น้ำปลาจ้ะ ผงชูรสจ้า โขเลทุกอย่างให้เข้ากันเด้อจ้า ตามด้วยพระเอกของเราเส้นหมี่จ้า อันนี้คือต้มสุกแล้วเด้อจ้า ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วจ้า ตักใส่จานเสิร์ฟเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า ตำซั่วเส้นหมี่ใส่บักกอกของเราแซ่บแซ่บ มีเม็ดกระถินพร้อมจ้ะ กินกับไข่ต้ม มีถั่วพู มะเขือม่วงนะจ๊ะ กระเจี๊ยบพร้อมแซ่บเด้อจ้า